พี่ตั๊กกินพวกขนมไหมคะ
พูดตรงๆนะ ถ้าอยากทานเนี่ยก็อาจจะสักชิ้นสองชิ้น แต่ที่บ้านเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีบางทีสงสารคุณหนุ่ยเหมือนกัน แทบจะไม่ได้กินขนมอะไรเลย
พี่ตั๊กกินเบคอนด้วยเหรอคะ
อืม เอาตรงๆนะ บบอ่าไม่ต้องไปหาอะไรหรอกนี่แหละ เอาแค่นี้ คนอื่นอาจจะไม่อร่อยแต่พี่อร่อย สุขภาพจิตนี่ทำยาก พี่ขี้โมโหอ่ะ พี่ขี้หงุดหงิดอ่ะ พี่โมโหปี๊ดบำรุงผิวหน้าด้วย แบรนด์ยี่ห้อดังครบเซ็ตโอ้โหอันนี้ครบเซ็ตอะล่อไปเจ็ดหมื่นพี่ตั๊กงดน้ำตาลเด็ดขาดไม่จริงค่ะ อยากรู้ว่าดึงหรือยัง เออมยุราหาเรื่องเมาท์ ฮัลโหลพี่ตั๊กกำลังเลือกอะโวคาโด กลับมาพบกับพี่ตั๊กมยุราหาเรื่องเมาท์กันอีกแล้วนะ วันนี้ตามพี่ตั๊กมาช้อปปิ้งซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต มีหลายคนถามว่าเอ้ยพี่ตั๊กเขากินอะไรนะเขากินอะไรเขาอยู่ยังไงอยากรู้นะคะเพราะว่าอายุขนาดนี้แล้วเรายังดูสุขภาพดี วันนี้ตามพี่ตั๊กมาพี่ตั๊กมีเคล็ดลับในการเลือกของแล้วของนั้นเป็นของที่พี่ตั๊กกินจริงๆอย่างแรกอะโวคาโดค่ะ แอบบีบเบาๆเดี๋ยวของก็เละ พี่ซื้อแค่สองลูกเท่านั้น วันหนึ่งกินครึ่งลูกมากินครึ่งลูกแล้วผ่าใส่ตู้เย็นไว้แล้วอีกวันมากินเพราะงั้นเวลาเลือกจะมีน้องเขาคอยเลือกให้นะเขาบอกเอากินพรุ่งนี้เอากินมาเรื่องนี้เอากินมาเรื่องนี้แค่สองลูกพอเคยซื้อเยอะแล้วมันเสียไงคนเนี้ยเวลามาเขาจะเลือกให้พี่เนาะเขาจะเลือกเก่งเออวันนี้ก็ซื้อของที่เป็นของส่วนตัวนะจริงๆวันก่อนซื้อไปแล้วพอดีมันขาดอีกนิดนึงก็จะเป็นพวกของกินนะของใช้ก็แทบไม่มีอะไรถ้ามาซูเปอร์มาร์เก็ตพี่ตั๊กก็จะซื้อของกิน
อะไรคะเนี่ยพี่อธิบาย
แต่ว่าบางทีคนเขาก็มองนะเฮ้ยในในในรถเข็นพี่ตั๊กมีอะไรผมก็มีของคุณหนุ่ยด้วยอ่ะมาตามมา อันนี้อันนี้อันนี้พี่ตั๊กต้องทานทุกวันนะนะโยเกิร์ตเนี่ย กรีกโยเกิร์ต พี่ตั๊กเลือกกินกรีกโยเกิร์ตนะจริงๆเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อนะแต่ว่าเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่ามันถูกจริตกัน ทำไมต้องกินกรีกโยเกิร์ตเพราะว่ากรีกโยเกิร์ตเนี่ยมันมีโปรตีนสูงแต่มันอาจจะมีข้อเสียนิดนึงคือเขาว่ามันคอเลสเตอรอลมันจะเยอะนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรข้อดีมันมีเยอะแต่เราไม่ต้องกินเยอะสิเรากินนิดเดียวกรีกโยเกิร์ตเนี่ยราคาค่อนข้างสูงแล้วเราต้องดูวันหมดอายุด้วยนะอันนี้ออยู่อีกประมาณห้าวันก็โอเคถ้าประมาณห้าวันเนี่ยงั้นซื้อแค่กระปุกเดียวไม่ตุนเดี๋ยวเสีย มีเราทานคนเดียวทานนมอัลมอนด์ ก็เลือกซื้อเอาจริงมันมีหลายยี่ห้อนะแต่พี่จะ ซื้ออันนี้พี่จะใช้อันนี้อันนี้ อันนี้เนี่ยเขาแบบมันไม่หวานเป็น unsweetened นะซึ่งไม่หวานถามว่าทำไมไม่ซื้อขวดใหญ่ไม่ชอบซื้อเป็นกล่องเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วเวลาใส่ตู้เย็นไปเราก็ มาใส่กาแฟหรือเราดื่มแล้วก็เสร็จแล้วก็ทิ้งกล่องไปเลยนะซื้อข้าวโอ๊ตก่อนดีกว่า ข้าวโอ๊ตพี่ก็ทานข้าวโอ๊ตนะ มันมีข้าวโอ๊ตเนี่ยมันมีหลายแบบนะ มันมีหลายแบบเดี๋ยวนะขอเลือกนิดนึง เวลาซื้อข้าวโอ๊ตนะคนอื่นมาพี่พี่ตั๊กไม่รู้นะเป็นไงแต่ว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเราจะซื้อที่ เขาไม่บีบเขาไม่ทับซะจนแบนเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราก็จะเอาเนี่ยประมาณเนี่ย นะเป็นโรแผ่นประมาณเนี้ยละเอียดยิบก็ไม่เอานะเอาใหญ่มากก็ไม่ได้ก็ประมาณเนี้ยนะเขาว่ามันดีกว่าแล้วต้องดูด้วยนะว่ามันมีน้ำตาลเยอะไหมไขมันเยอะไหมอะไรอันเนี้ยน้ำตาลแค่แปดกรัมก็รับได้อันนี้นะ ซื้อถั่วอัลมอนด์ถั่วอัลมอนด์เดี๋ยวดูเป็นแบบอัลมอนด์อบมีหลายยี่ห้อนะ อันนี้เป็นอัลมอนด์อบเกลือนะแต่ถ้าตัวพี่ตั๊กเนี่ยนะพี่ตั๊กจะทานอัลมอนด์อบอ่ะยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ เขาจะเขียนว่าอัลมอนด์อบเห็นไหมถามว่าอบกับอบเกลือต่างกันไงไม่ต่างก็มันอบเกลือไงมันก็มีเกลือเยอะใช่ไหมเพราะงั้นถ้าคนที่เขารักษาสุขภาพจริงเขาก็จะทานอบเฉยๆเนี่ย
พี่ตั๊กกินพวกขนมไหมคะ
พูดตรงๆนะไม่ได้รังเกียจเขานะถ้าอยากทานเนี่ยก็อาจจะสักชิ้นสองชิ้นแต่ที่บ้านเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีบางทีสงสารคุณหนุ่ยเหมือนกันแทบจะไม่ได้กินขนมอะไรเลย เคยซื้อนะตอนหลังๆก็พอมันกินน้อยลงมันก็แทบไม่ซื้อเข้าบ้าน ของอร่อยทั้งนั้นนะอยากกินจะตายแต่ว่าก็ต้องอดทน
พี่ตั๊กคะพี่ตั๊กกินเบคอนด้วยเหรอคะ
อืม เอาตรงๆนะ สมัยก่อนก็กินเดี๋ยวนี้ไม่กินแล้วไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะเดี๋ยวคนเจ้าของเขาจะมาว่าพี่ใช่ไหมแต่ว่าประเด็นมันคือเราก็ต้องเผื่อคุณหนุ่ยนะคะเราก็ไปทำให้มันกรอบทานกับไข่ดาวมันน่าทานนะให้คุณหนุ่ยทานแล้วบางทีพี่ก็แอบหยิบสักชิ้นหนึ่งแค่นั้นเองนะต้องซื้อไม่งั้นเดี๋ยวคุณหนุ่ยแกจะผอมหัวโต <laughs> หิวของดีนะ
พี่ตั๊กทำอะไรคะ
มาดูมุมนี้มุมนี้ตื่นเช้ามาพี่จะต้องมาอยู่มุมนี้เป็นประจำเดี๋ยวกินน้ำก่อน อื จะบอกว่า เช้าเช้าเนี่ยนะพี่จะมีขนมปัง sourdough หนึ่งแผ่นแต่เดี๋ยวยังไม่ทำให้ดูเป็นที่รู้ว่ากิน sourdough แล้วก็ปิ้งอะนะปิ้งแบบไม่ต้องเกรียมมากแล้วสิ่งสำคัญที่ กรีกโยเกิร์ตที่เมื่อกี้เราซื้อมาเนี่ยเอา นะฝาสองอันเลยอันนี้อันนี้พี่เปิดไปแล้วนะข้างในมันจะเป็นอย่างนี้มาเดี๋ยวพี่จะบอกให้ว่า เราทานกันยังไง อันเนี้ยคุณหนุ่ยก็จะแอบทานบ้างแต่คุณหนุ่ยข้อเสียคือ แกแกรู้สึกรสชาติของโยเกิร์ตเนี่ยมันต้องคนชอบกินถึงจะกินได้เพราะมันจะทั้งฝาดทั้งเฝื่อน แต่พี่เนี่ย เนื่องจากสุขภาพพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ทนได้นะเนี่ยแค่เนี้ยเยอะไหม ไม่เยอะนะ เยอะป่ะ
ไม่เยอะ
เนี่ยกินแค่นี้วันหนึ่งตอนเช้าพี่กินแค่นี้มันค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วรสชาติมันก็ไม่ได้อร่อยมากแต่มันเข้มข้นเพราะงั้นคุณจะกินทั้งกระปุกนี่ ก็ได้นะแต่มันค่อนข้างจะมีคอเลสเตอรอลนิดหนึ่งลองลองไปเปิดอ่านพี่ก็รู้เท่านี้รู้แต่ว่ากินดีแต่ไม่จำเป็นต้องกินเยอะ ครบยังห้าเม็ด
ห้าเม็ดค่ะ
อ่ะอยากกินเยอะหกก็ได้อ่ะวันหนึ่งพี่ไม่เคยกินเกินแปดถึงสิบเม็ดพี่ว่ามันโอเคแล้วเพราะว่าถั่วอัลมอนด์ข้อดีเขามีแต่เขาก็จะมีไขมันดีสูงแต่ถ้ากินเยอะก็คืออ้วนค่ะ
อันนี้นี่อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
อ่ะนี่ไงเราจะทำให้ดูนี่บุบอ่าไม่ต้องไปหาอะไรหรอกนี่แหละเอาแค่นี้
อืม
เห็นไหมแค่นี้บุบมันจะได้ดูเยอะหน่อยไงเออแค่นี้แหละ
อื
เยอะไหม
ม
ดูเยอะใช่ไหม
ดูเยอะค่ะ
นี่แหละดูเยอะเสร็จเรียบร้อยจะต้องการความหวานนิดนึงไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าด้วยความรู้สึกอะคนเรามันก็ถ้าเราแก้เฝื่อนนิดนึงเราก็ใส่ลูกเกดที่เราซื้อมาเยอะไหมเยอะไหม
ช้อนชาหนึ่ง
แค่นี้
ค่ะ
นับได้สิบเม็ด
อืม
พอแล้วพอแล้วไม่ใช่เอาซะอ้วนแค่นี้น่ากินไหม
น่ากินค่ะ
นี่แหละเพราะว่ามันได้ความอร่อยรสชาติของกรีกโยเกิร์ตและได้รสชาติของถั่วความมันและได้รสชาติของน้ำตาลอันนี้ตามสูตรคนที่เขารักษาสุขภาพเขาเอาความหวานของลูกเกดนี่แหละ
อืม
อืมอร่อยเลย
น่ากินค่ะ
คนอื่นอาจจะไม่อร่อยแต่พี่อร่อยแล้วก็มีโยเกิร์ตเอ้ยไม่ใช่โยเกิร์ตมีอะโวคาโดเดี๋ยวไปต่อเนี่ยแล้วลูกนี้ก็เก็บไว้ทำไงต่ออ่ะให้ดู
อืม อืม
นี่ไงจบข่าวนะแล้วก็ทำอย่างนี้จิกจิกจิกแล้วก็เอาไปโรยไม่ใช่เอาไปโรยเอาไปทาแทนเนยทากับขนมปัง
อ๋อ
ซาวโดปิ้งหนึ่งแผ่นนะไม่ใช่ฟาดซะห้าแผ่นอันนี้ผิดกินแล้วสุขภาพดีมยุราหาเรื่องเมา บ้านเราแดดแรงเหลือเกินค่ะยิ่งตอนนี้แรงมากแรงที่สุดแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจำเป็นจะต้องเผชิญกับแสงแดดทุกวันนะคะซึ่งแสงแดดนี้จะเป็นสาเหตุให้ผิวหน้าของเราหมองคล้ำดำริ้วรอยถามหาจุดด่างดำฝ้ากระตามมาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณต้องทาครีมกันแดดซึ่งจำเป็นมากเลยนะคะนี่ค่ะอันนี้แต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วสามารถเติมระหว่างวันได้ด้วยนะคะเพราะว่าร้อนมากต้องเติมค่ะทากันไปเลยนะคะสำหรับ Yula Sun Protect Smooth Cream คุณสามารถเติมระหว่างวันได้ด้วยเห็นไหมคะเนียนใสไม่ง้อแป้งนะคะทากันไปเติมระหว่างวันแบบนี้เนียนใสเลยนะคะเพราะฉะนั้นทากันแดดของยูราเท่ากับกางร่มให้หน้าฝ้ากระไม่มาสวยแบบตั๊กมยุราแน่นอนค่ะ มาถึงเรื่องที่พี่ตั๊กจะคุยกันวันนี้นะคะ แต่ก็ก่อนอื่นอย่าลืมนะ เนี่ยๆๆอันเนี้ยยูล่ากลูตานาโนไวท์ครีม อันนี้เป็นของพี่ตั๊กเองไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ ช่วยในเรื่องผิวแลดูกระจ่างใส ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ เวลาใช้หน้าก็จะออร่าขึ้นหนึ่ง step สามารถหาซื้อได้และจับต้องได้ ซองละ ยี่สิบห้า บาท เข้าไปใน เซเว่น อีเลฟเว่น ถ้าสมมุติว่าหาไม่เจอไปถามคนขาย ถ้ายังไม่รู้เรื่องอีก จริงๆมันต้องมีนะ ก็ซื้อออนไลน์ของเซเว่นได้เลยนะคะ ก่อนอื่นที่พี่ตั๊กจะคุยเนี่ยคงต้องขอบพระคุณสำหรับเพจต่างๆนะ เมื่อไม่กี่วันมานี้มันก็จะมีเรื่องราวของพี่ตั๊กเนี่ยเยอะมาก อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของพี่ตั๊กนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องดี เราก็จะต้อง ยินดีปรีดาไปด้วยนะคะ หลายๆเพจก็ลงพี่ตั๊กขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วส่วนมากจะเป็นเรื่องที่มักจะงง ว่าเฮ้ยพี่ตั๊กจริงๆพี่ไม่ค่อยได้บอกใครนะว่าตัวเองอายุเท่าไหร่เพราะว่าพี่ก็อายอะนะรู้แล้วก็ก็รู้กันไปหาว่าด้วยวัยขนาดนี้ทำไมพี่ตั๊กยังดูกระฉับกระเฉงแข็งแรงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากพี่ตั๊กบอกเลยว่า ทุกคนทำได้ แต่ต้องมีวินัย นะในการที่จะต้องทำและก็จะต้องสม่ำเสมอ ถ้าเราทำเป็นประจำถูกฝึกมาเป็นประจำก็เหมือนว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายและส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราจะต้องทำมาดูอันนี้ดีกว่าขอบคุณมากเลยสำหรับเรื่องราวคำถามอะไรต่างๆเดี๋ยวพี่ตั๊กแอบขอตอบนิดนึงนะต้องขอบคุณเพจนี้มากเลยนะคะคืออยู่ดีมีคนส่งมาแล้วไปอ่านเจอเขาบอกว่า เป็นเรื่องของพี่ตั๊กที่อยากจะเอามาแชร์หน่อยพี่ตั๊กงดน้ำตาลเด็ดขาดไม่จริงค่ะ พี่พยายามใช้คำว่าพยายามพี่ไม่งดน้ำตาลแต่พี่ไม่เติมน้ำตาลในอาหารต่างๆไม่ปรุงรสไม่ใส่กาแฟไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะคะกินแบบจืดๆนะไม่ตัก พี่ตั๊กไม่กินแกงกะทินานๆกินทีกินแค่ช้อนหนึ่งก็ไม่ถึงขนาดนั้นอย่างสมมติพี่ตั๊กอยากจะกินแกงแกงเขียวหวานลูกชิ้นพี่ตั๊กก็กินแต่ตักมาโดยที่ไม่เอาน้ำราดเพราะฉะนั้นกะทินั้นก็จะถูกติดอยู่ในลูกชิ้นหรือไก่หรืออะไรต่างๆโดยที่ไม่ราดให้มันโชกโชกนะคะและในนี้บอกว่าพี่ตั๊กไม่ทานของทอดไม่จริงค่ะวันก่อนพี่ตั๊กยังไปทานข้าวแช่อยู่เลย แต่ถ้าถามว่าเน้นได้เนี่ยพี่จะพยายามเลี่ยงของทอดแต่ถ้าจำเป็นต้องกินก็กินมันอยากกินมากเลยข้าวแช่นี่ชอบมากแล้วข้าวแช่เนี่ยลูกกะปิอะไรต่างๆก็ทอดหมดใช่ไหมวันหนึ่งให้รางวัลตัวเองใช่ไหมไม่ยากเกินไปทานค่ะ ทานนิดเดียวกินข้าวกล้องทีละไม่เกินทัพพีไม่ถึงขนาดนั้นพี่ถ้าเลือกได้พี่อยู่บ้านพี่จะกินข้าวกล้อง ทัพพีหนึ่งนะคะทัพพีพูนหน่อยนะแต่ถ้าวันไหนคุณหนุ่ยอยู่เนี่ย บางทีพี่ก็ต้องกินข้าวหอมมะลิกับแกด้วยเหมือนกันเพราะว่าสามีพี่ไม่ชอบกินข้าวกล้องค่ะ เน้นทานสลัด ไม่ราดน้ำสลัดเอาส้อมมาจิ้มผักอันนี้ถูกต้องเลยพี่ไม่ราดน้ำสลัดแต่ใช้จิ้มแค่ติดปลายเพราะว่าเราจะไม่เจอน้ำสลัดเยอะๆเพราะว่าอันนั้นคือตัวอ้วนและทำให้แคลอรี่มันสูงนะ ดื่มน้ำเยอะมากถูกต้องค่ะพี่ดื่มน้ำเยอะจริงๆนะคะวันหนึ่งพยายามให้ดื่มให้ได้ พันห้าร้อย ถึง สองพัน ก็คือลิตร ลิตรใช่ไหม เรียกลิตรใช่ไหม ประมาณนั้นอะ ขวดใหญ่ๆนะคะ ชอบออกกำลังกายเน้นโยคะกับตีกอล์ฟ ไม่ชอบโยคะ เคยเรียนโยคะแต่ยังไม่ชอบมาก ไม่ใช่โยคะไม่ดีนะ แต่เหมือนบางทีมันไม่ใช่จริตเรา พี่ไม่ชอบทำอะไรอย่างแบบลักษณะนั้น แต่โยคะดีนะคะ ถ้าใครชอบเล่นโยคะได้เลย พี่ชอบเล่นกอล์ฟ แล้วพี่ก็เล่นเวทนะคะ เวทพี่ก็จะเล่นอยู่ในบ้านนิดๆหน่อยๆ แล้วพี่ชอบเดินออกกำลังทุกวันวันละ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ไม่กินน้ำอัดลมค่ะ ไม่กินน้ำหวาน อืม ส่วนมากจะไม่ค่อยกิน กาแฟกินค่ะ เขาบอกพี่ตั๊กไม่กิน พี่ตั๊กกินกาแฟวันละสองแก้ว ไม่กินขนม ไม่กินจุกจิบ ถ้าเลือกได้ไม่กิน แต่นานๆก็เอาสักหน่อย แต่ถ้าเกิดมีขนมมาให้พี่เลือก แล้วมีถั่วอยู่ ห้าหก เม็ด อัลมอนด์ พี่เลือกกินถั่ว พี่จะไม่ชอบกินขนมนะคะ งดที่จะอยู่ใกล้คนสูบบุหรี่ไม่ค่ะ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง แต่อยู่ใกล้คนสูบบุหรี่ พี่ก็มีเพื่อนสูบบุหรี่ พี่ก็จะบอก อ๋อ เหม็นบุหรี่ อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่ได้รังเกียจคนสูบบุหรี่เนาะ บำรุงผิวหน้าด้วยแบรนด์ยี่ห้อดังครบเซต โอ้โห อันนี้ครบเซตอะ ล่อไป เจ็ดหมื่น นะ ไม่จริง ไม่จริงนะคะ พี่ตั๊กใช้ของทั้งถูกทั้งแพง ทุกแบรนด์พี่ซื้อได้ แต่พี่เป็นเจ้าของแบรนด์ยูล่า ทุกคนก็รู้เนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าพี่ไม่ได้ทำอะไรใน ในแบรนด์ของตัวเอง เช่น มาสก์หน้า พี่ก็ซื้อของคนอื่นใช้ แต่ถ้าเลือกได้พี่จะใช้ของตัวเองก่อน และแบรนด์นี้ถ้าถูก พี่ก็ซื้อใช้ได้ ถ้าอันนี้แพง พี่ก็ต้องตัดใจนิดนึง แต่ก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับพี่ว่าจะต้องใช้แบรนด์ใดทั้งเซ็ตนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้น ถ้าไม่มีงานพี่ตั๊กจะนอนไม่เกินสองทุ่ม ไม่จริง สองทุ่มไม่มีทางทำได้หรอก บางทีทานข้าวประมาณบ้านพี่หกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยกว่าเราจะทำธุรงธุระต่างๆ พี่พยายามนอนห้าทุ่มไม่เกินเที่ยงคืนค่ะ ให้ได้แปดชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง และสุขภาพจิตต้องดีด้วย สุขภาพจิตนี่ทำยาก พี่ขี้โมโหอ่ะ พี่ขี้หงุดหงิดน่ะ พี่โมโหปี๊ด แล้วพี่ก็ ก็ ก็พยายามหยุดให้ได้ เพราะพี่ยังเป็นมนุษย์ ปุถุชนธรรมดา ไม่ใช่เดินยิ้มไปไหนก็ อ้า ไปไหนโลกสวย ไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ย พี่เป็นมนุษย์ปกติ แต่เราก็ต้องฝึกนะ และนอน พี่เชื่อเรื่องการนอน นอนต้องนอนให้เต็มที่ วันไหนที่พี่เนี่ยออกกำลังกายมา หรือถ้าพี่นอนไม่พอ พี่นอนแค่ห้าชั่วโมง ต้องตื่นตีห้า พี่ก็ไม่สวย พี่ก็จะรู้เลยว่า เอ๊ะ ทำไมผิววันนี้ฉันแห้ง ทำไมหน้าฉันไม่ฉ่ำ ทำไมฉันอารมณ์เสีย นอนสำคัญที่สุดค่ะ
แล้วพี่ตั๊กมีเทคนิคส่วนตัวไหมคะที่ดูแลเรื่องความงามอะไรแบบเนี้ย
ที่ให้ความสำคัญกับการมาร์กหน้า นะคะ อันนี้ไปได้สูตรจากพวกเกาหลี แล้วก็ลูกสาวพี่เจ้าน้ำตาลมันก็จะบอกคุณแม่ต้องมาร์กหน้าบ่อยๆ เออโอเคทำตามกัน มาร์กหน้าที่เป็นหน้ากากก็ได้ เป็น sleeping mask ก็ได้ เป็นอะไรมาร์ก เดี๋ยวนี้เกาหลีก็จะมีแปะตรงนี้ตรงนี้นะ พี่มาร์กทั้งหมดนะ เราก็เลือกเอาวันนี้หน้าแห้ง เอาเลือกแบบที่ลดเลือนริ้วรอยหน้าไม่แห้ง เอาวันนี้อยากต้องการหน้าใส เอาเลือกแบบที่มันเป็นวิตามินซีหน้าใสเลย พี่มีมาร์กทุกยี่ห้อ แล้วก็ไม่ได้ยึดติดกับยี่ห้อไหน มาร์กทุกวัน บางทีตื่นมาตอนเช้า ล้างหน้าเสร็จแปรงฟันเสร็จลงมาทานอาหาร พี่ก็จะมีจุ๊บก็เนี่ยอยู่ สองสาม อันอยู่ที่หน้า ก็ยังมาร์กหน้าอยู่ มาร์กหน้าบ่อยๆดีนะ มันช่วยให้ผิวดี พี่ไม่มีรูขุมขนอะ
คำถามแบบที่ทุกคนอยากรู้ค่ะ
อะไรคะ
คำถามนี้นะคะ ทุกคนในประเทศไทยอยากรู้ แล้วก็มีเหมือนแบบว่าคนเขียนมาถามในคอมเมนต์อะไรด้วย
ว่า
เขาบอกว่า แน่สิ มีเงินจะดึงตรงไหนก็ได้
อ่า อยากรู้ว่าดึงหรือยัง
ใช่ค่ะ
เอ่อ ตั้ง ตั้งเป้าไว้นะ อีกสักสองปีหรือปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะดึง ก็ ก็เคยคุยกับหมอไว้เหมือนกัน หมอบอกว่า จริงๆปล่อยให้มัน มัน พี่มีนะ พี่จะมีปัญหาแถวๆนี้นิดหนึ่ง หย่อนนิดหนึ่ง แต่ว่าพี่อายุขนาดนี้แล้วอ่ะ เราไม่ใช่ตุ๊กตานะ มันก็ควรจะมีบ้างนะคะ เออ มีหย่อนบ้าง พี่ยังไม่ได้ดึงนะ แต่พี่จะทำหัตถการ เช่น ทำ Ulthera ปีละครั้งนะคะ ปีละครั้ง ทำหน้าคอ หน้าคอ โบท็อกไม่ค่อยเน้น ไม่เน้นโบท็อก เพราะว่าพี่เคยทำโบท็อกแล้วถ้าเรา ถ้าเราเจอหมอไม่ดีนะ ตามันจะ ตามันจะแข็ง สมัยก่อนเคยทำตามันแข็ง เวลาเล่นละครแล้วหงุดหงิดมากเลย พี่จะทำผิวที่เกี่ยวกับพวกที่ผลักวิตามินเข้ากับผิวเคยเห็นว่าเป็นเมโซ แล้วก็ใช้จิ้ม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 อย่างเงี้ย พี่จะทำยุคปัจจุบันนี้ไม่รู้จริงว่าเขาจะเน้นเรื่องผิว มีริ้วรอยบ้างไม่เป็นไร ความหย่อนนะ แต่ผิวอยู่ต้องดี พี่ก็แนะนำว่าให้บำรุงผิวหน้าเยอะๆนะคะ บำรุงผิวหน้าและมาร์คหน้า มาร์คหน้าก็ไม่แพงมาก และกินน้ำเยอะๆ แล้วก็นอนให้เพียงพอหน้าก็จะดีเอง
วิตามินพี่ตั๊กกินวิตามินอะไรบ้างคะ
กินวิตามินซีนะคะ แล้วก็กินวิตามินรวม แล้วก็กินไบโอติน ไบโอติน แล้วก็กินโอเมก้าทรี แล้วก็กิน แอสตาแซนทีน ใช่ แอสตาแซนทีน กลูต้าบ้าง คอลลาเจน เนี่ยพี่กินรวมๆเนี่ยสังเกตว่ามันจะเน้นเรื่องผิว อ้อ คิว เท็น ก็จะช่วยเรื่องหลอดเลือด ช่วยอะไรอย่างเงี้ย ช่วยอะไรที่เกี่ยวกับหลอดเลือดด้วย พี่ พี่ไม่ปวดขา ไม่ ไม่ปวดอะไร พี่เดินได้พี่ไม่เมื่อย พี่เล่นกีฬาพี่ก็คนอื่นเขาโอดเขาโอย พี่ยังไม่โอดไม่โอย วันนี้น่าจะได้ประโยชน์และได้สาระต้องขอบคุณเพจต่างๆที่ลงเรื่องของพี่ตั๊กนะคะ ขอบคุณแฟนๆทุกท่าน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามให้กำลังใจพี่ตั๊ก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดทุกอย่างเลย และอีกหนึ่งที่สำคัญพี่ตั๊กต้องการคอมเมนต์ เรามาแชร์กันว่า เออ ใครทำได้บ้าง ใครทำไม่ได้บ้าง แล้วพี่ตั๊กบอกเลยว่าพี่ตั๊กอ่านทั้งหมด เพียงแต่อาจจะตอบทันบ้างไม่ทันบ้างเดี๋ยวมือหงิกเพราะอ่านอยู่คนเดียวแล้วก็ตอบคนเดียวนะคะเพราะงั้นถ้าไม่ตอบก็ไม่ต้องเสียใจขอคอมเมนต์มาหน่อยแล้วมาคุยกันต้องขอบคุณทุกท่านอย่าลืมติดตามรายการพี่ตั๊กด้วยพี่ตั๊กมยุราหาเรื่องเมาท์แล้วอย่าลืมแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะ
พี่ตั๊กขามีอยู่เม้นหนึ่งเขาบอกว่าพี่ตั๊กครับขอเบี้ยคนชราให้ผมเถอะครับเพราะว่า
ว่าอยู่ไหนอ่ะเขาได้เท่าไหร่หกร้อยใช่ไหม
เขาบอก เขาบอกว่าผม
หกร้อยหรือหกร้อยห้าสิบ
ไม่รู้พี่เขา
มามา ติดต่อคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวพี่ให้แต่ว่าให้รู้อยู่ไหนอ่ะ
<laughs>
เข้าบัญชียัง
ไม่รู้ค่ะไม่รู้พี่
<laughs> เออเราได้แล้วนี่หว่าได้ตั้งหลายปีแล้วดูสิ